เก้าสิบเจ็ด Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา เก้าสิบเจ็ด Podcast
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ของเรานะคะ วันนี้เรามีคำถามที่แบบคลาสสิกมาก ๆ เลย เงินซื้อความสุขได้จริงไหม
ครับ สวัสดีครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยเยอะมากที่พยายามตอบคำถามนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดำดิ่งคุยกันเรื่องนี้เลย จากข้อมูลที่เรามีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุขเนี่ย เออมันซับซ้อนแค่ไหนกันแน่
ครับ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องทำความเข้าใจตรงกันนิดนึงว่า ความสุขที่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษากันเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ สอง แบบหลักๆ นะครับ
อือหือ มีอะไรบ้างคะ
แบบแรกคือความสุขทางอารมณ์หรือ emotional well-being อันนี้คือความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นแบบรายวันเลยสนุกเบิกบาน หรือตรงข้ามก็คือ เครียดเศร้าอะไรพวกนี้ เป็นความสุขระยะสั้นๆ นะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนอารมณ์ณตอนนั้น
ใช่ครับ ส่วนแบบที่ สอง คือความพึงพอใจในชีวิตหรือ life satisfaction อันนี้จะเป็นการมองภาพรวมชีวิตในระยะยาวเลยว่า เราพอใจกับชีวิตเราแค่ไหน พอมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกยังไง
อืม ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือ รายได้หรือเงินเนี่ย มันส่งผลต่อความสุขสองแบบนี้ เอ่อ ต่างกันใช่ไหมคะ จากข้อมูลที่เราไปดูกันมา
ใช่เลยครับ มันต่างกัน งานวิจัยที่ดังมาก ๆ ชิ้นหนึ่งของคาเนแมนกับดีตันปี สองพันสิบ เนี่ย เขาพบว่าไอ้ความสุขแบบแรกคือความสุขทางอารมณ์เนี่ย มันจะเริ่มคงที่หรือที่เรียกว่าถึงจุดอิ่มตัว plateau
จุดอิ่มตัว
ครับ แถวแถวรายได้ครัวเรือนประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อปี ถ้ามีรายได้มากกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกดีในแต่ละวันเพิ่มขึ้นเอ่อมากเท่าไหร่แล้ว
อ้าว จริงเหรอคะ นึกว่ายิ่งรวยยิ่งอารมณ์ดีทุกวันซะอีก
คือมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ แต่ว่าความพึงพอใจในชีวิตโดยรวมแบบที่สองอ่ะ อันนั้นยังเพิ่มขึ้นตามรายได้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเงินมันช่วยให้รู้สึกว่า โอเค ชีวิตโดยรวมฉันมั่นคงขึ้นนะ แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะหัวเราะง่ายขึ้นทุกวันอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะ
อืม ยังไงต่อคะ
ก็มีงานวิจัยใหม่ๆ ออกมาท้าทายเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Matthew Killingsworth อันนี้เขาใช้วิธีเก็บข้อมูลแบบ real time เลยนะ ผ่านแอปมือถือ
Real time คือถามความรู้สึกคนณเวลานั้นเลย
ใช่ครับ ถามเลยว่าตอนนี้รู้สึกยังไง แล้วเขาพบว่า เอ๊ะ มันไม่เห็นมีจุดอิ่มตัวที่ว่านั้นเลย ทั้งความสุขทางอารมณ์ และความพึงพอใจในชีวิต มันยังเพิ่มขึ้นตามรายได้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในรูปแบบ log scale
อ้าว ตกลงยังไงกันแน่คะเนี่ย มีจุดอิ่มตัวหรือไม่มีกันแน่ ฟังดูขัดกันเลย
ใช่ครับ ตอนแรกก็งงกันไปพักหนึ่งเลย คือความจริงมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ทั้งสองทีม คือทีมของคา n นแมนกับทีมของ Killingsworth เขาก็มาร่วมมือกันวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ด้วยกันเลย
อ๋อ ดีเลยค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
เขาพบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่พื้นฐานเดิมค่อนข้างมีความสุขอยู่แล้วเนี่ยความสุขมันเพิ่มขึ้นตามรายได้จริง ๆ และอาจจะเร่งตัวขึ้นด้วยซ้ำเมื่อรายได้เกินแสนเหรียญต่อปีไปแล้ว
อ๋อ คือสำหรับคนส่วนใหญ่จุดอิ่มตัวอาจจะไม่มีหรือมีก็สูงกว่าที่คิดไว้มาก
ครับ แต่มันมีแต่ครับสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มน้อยที่ไม่มีความสุขอยู่แล้วเป็นทุนเดิม อาจจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ กลุ่มนี้เป็นยังไงคะ
กลุ่มนี้เนี่ยความสุขจะเพิ่มตามรายได้เหมือนกัน แต่จะไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็เริ่มคงที่แถวแถวแสนเหรียญเหมือนกัน เงินที่มากขึ้นไปกว่านั้นเอ่อดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยบรรเทาความทุกข์บางอย่างได้มากนัก เช่น ความเศร้าโศกจากการสูญเสีย หรืออาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าอะไรแบบนี้
โห กระจ่างเลยค่ะ แสดงว่าคำตอบมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว มันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนกลุ่มไหนด้วยสินะคะ
ถูกต้องครับ เงินอาจจะช่วยแก้ปัญหาภายนอกได้ แต่ปมในใจบางอย่าง เงินก็อาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมด
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งจากข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่อง Easterlin Paradox ที่ว่าบางทีประเทศโดยรวมรวยขึ้นเยอะเลย แต่ทำไมความสุขเฉลี่ยของคนในประเทศเอ่อไม่ได้เพิ่มตามเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็น่าคิดคำอธิบายสำคัญอันหนึงก็คือเรื่องการเปรียบเทียบทางสังคม หรือ social comparison ครับ
การเปรียบเทียบ
ครับ คือความสุขของเราเนี่ย มันมักจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินเท่าไหร่แบบตัวเลขเดี่ยวๆ แต่มันขึ้นกับว่าเรามีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคนอื่นรอบข้าง หรือคนที่เรามองว่าเป็นกลุ่มเดียวกับเรา
อ๋ออ๋อจริงด้วยค่ะ พอนึกภาพตามแล้วมันใช่เลย พอสังคมรวยขึ้นทุกคนก็มีมากขึ้น แต่เราก็ยังมองเทียบกับคนอื่นอยู่ดี
ใช่ครับ การเปรียบเทียบมันยังอยู่ ความสุขเฉลี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นไปมากเท่าที่ตัวเลขรายได้มันเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็นเหมือนกับดักทางความคิดที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ซึ่งพอเราเข้าใจเรื่องนี้ มันก็นำมาสู่ประเด็นต่อไปว่า เออ เมื่อรายได้เราถึงระดับที่เพียงพอแล้ว หรือมั่นคงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย บางทีวิธีที่เราใช้จ่ายเงิน อาจจะสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เรามีเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อืม อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ แล้วมันมีหลักการยังไงบ้างคะ การใช้เงินให้มีความสุขเนี่ยขอแบบกระชับๆ แต่เห็นภาพหน่อยค่ะ
ได้ครับ ข้อแรกเลย ซื้อประสบการณ์ครับ เช่น ไปเที่ยว ไปดูคอนเสิร์ตทำกิจกรรมต่างๆ เพราะประสบการณ์มักจะสร้างความทรงจำที่ดีได้นานกว่า แล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่นได้ยากกว่าการซื้อของจะเป็นวัตถุ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ซื้อกระเป๋าใบใหม่แป๊บเดียวก็ชิน แต่ไปเที่ยวสนุกสนุกๆนี่ยังเล่าได้อีกนาน
ใช่ครับ ข้อ สอง ลงทุนในผู้อื่น ให้ของขวัญคนอื่น บริจาคทำเพื่อคนอื่น มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองด้วย
ค่ะ ข้อ สามล่ะคะ
สาม คือ ซื้อเวลาครับ อันนี้สำคัญมากในยุคนี้ เช่น จ้างคนทำงานบ้าน ใช้บริการ Delivery เพื่อลดความเครียดเรื่องเวลาที่จำกัดทำให้เรามีเวลาว่างไปทำสิ่งที่ชอบหรือพักผ่อนได้มากขึ้น
หุยข้อนี้โดนใจมากค่ะ ทุกวันนี้เวลาเป็นเงินเป็นทองจริง
ครับผม ข้อ สี่ ทำให้เป็นเรื่องพิเศษ คือจำกัดการเข้าถึงสิ่งที่เราชอบบ้าง อย่าบริโภคมันบ่อยจนเกินไป เพื่อต่อสู้กับความเคยชินทำให้เรายังรู้สึกซาบซึ้งหรือมีความสุขกับมันได้อยู่
ๆ เหมือนนานๆ กินไอติมอร่อยๆ ทีจะฟินกว่ากินทุกวัน
ประมาณนั้นเลยครับ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า จ่ายตอนนี้บริโภคทีหลัง เช่นการจองทริปเที่ยวล่วงหน้านานๆ การรอคอยเนี่ยมันสร้างความสุขจากการตั้งตารอได้ แล้วก็ช่วยลดความเจ็บปวดตอนจ่ายเงินด้วย เพราะมันจ่ายไปนานแล้ว ตอนไปเที่ยวก็ฟินอย่างเดียว
โห ครบเลย ห้า ข้อ ฟังดูทำตามได้แล้วก็น่าจะช่วยให้มีความสุขกับการใช้เงินมากขึ้นจริง ๆ นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นใช้เงินสร้างสุขแบบ Advance ขนาดนั้นเนี่ยเอ่อข้อมูลที่เราดูกันมาก็เน้นย้ำมาก ๆ เลยเรื่องพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคงก่อนใช่ไหมคะ
โอ้โห อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้องบอกว่าบทบาทแรก ๆ ของเงินเลยเนี่ย คือการลดความทุกข์ที่เกิดจากความไม่มั่นคงทางการเงิน พวกหนี้สินรายได้ไม่แน่นอน พวกนี้มันสร้างความเครียดมหาศาลเลยนะ
จริงค่ะ ความเครียดเรื่องเงินนี่บั่นทอนสุด
เพราะฉะนั้นก่อนจะไปเพิ่มสุข ต้องลดทุกข์ตรงนี้ก่อน คือสร้างเกราะป้องกัน หลักๆ ก็มี สอง อย่างครับ หนึ่ง คือ เงินสำรองฉุกเฉิน
ๆ อือหือ ควรมีเท่าไหร่คะ
อย่างน้อยๆ ก็ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นครับ ถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรือรายได้ไม่แน่นอน อาจจะต้องมีมากกว่านั้น เก็บในที่ที่ปลอดภัย ถอนง่าย สภาพคล่องสูงหน่อย มันช่วยให้เรารู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะ ถ้ามีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วอีกอย่างคืออะไรคะ
อีกอย่างคือ การประกันภัยครับ ซื้อความสบายใจ ทั้งประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรง พวกนี้มันช่วยป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่อาจจะเข้ามากระทบความมั่นคงทางการเงินเราอย่างรุนแรงได้
เป็นการซื้อความอุ่นใจจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องหนี้สินล่ะคะ ถ้ามีอยู่ควรจัดการยังไงดี
ครับ เรื่องหนี้ก็สำคัญ ต้องสำรวจก่อนว่าเรามีหนี้อะไรบ้าง แล้วก็เลือกกลยุทธ์ในการจัดการ ที่นิยมก็มี สอง วิธีหลักๆ คือวิธีหิมะถล่ม
Avalanche
ครับ คือการโปะหนี้ตัวที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อนให้หมด วิธีนี้จะช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยโดยรวมได้มากที่สุดในระยะยาว
อ๋อ เน้นประสิทธิภาพทางการเงิน
ใช่ครับ กับอีกวิธีคือลูกบอลหิมะ snowball อันนี้คือเริ่มโปะหนี้ก้อนที่ยอดหนี้คงเหลือน้อยที่สุดก่อน ให้หมดไปทีละก้อนก้อน
แล้ววิธีนี้ดีกว่ายังไงคะ
วิธีนี้อาจจะเสียดอกเบี้ยรวมมากกว่านิดหน่อย แต่ข้อดีคือมันช่วยสร้างกำลังใจได้ดีมากครับ พอเราปิดหนี้ก้อนเล็กได้สำเร็จ มันเหมือนเราได้ชัยชนะเล็ก ๆทำให้มีแรงฮึดสู้ที่จะปิดหนี้ก้อนต่อไป
อืม เลือกวิธีที่เหมาะกับนิสัยและสถานการณ์ของตัวเองสินะคะ ดูเหมือนการจัดการเงินที่ดีนี่ มันช่วยจัดการความรู้สึกจัดการอารมณ์เราได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด แต่ถึงแม้เราจะจัดการเงินได้ดีแล้ว ใช้เงินเป็นแล้ว มันก็ยังมีเรื่องความสุขที่เอ่อไม่ได้มาจากเงินโดยตรงอีกด้วยนะครับ
ยังไงคะ
คือสุดท้ายแล้วความสุขที่มันยั่งยืนจริง ๆ ส่วนหนึ่งมันต้องมาจากข้างในตัวเราเองด้วยนะครับ การฝึกฝนจิตใจ เช่น การฝึกสติ การทำสมาธิ พวกนี้ช่วยได้มากเลยนะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะการฝึกสติเนี่ย
หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือช่วยต่อสู้กับความเคยชิน หรือที่เรียกว่า hedonic treadmill ไอภาวะที่เรามีความสุขกับอะไรใหม่ ๆ ได้ไม่นานก็ชินชา การมีสติช่วยให้เรากลับมาชื่นชมสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้วได้นานขึ้น
อ๋อ ทำให้ต้องวิ่งหาของใหม่ๆตลอดเวลา
ครับ แล้วก็ช่วยให้เรารู้ทันไอ้กลไกการเปรียบเทียบทางสังคมที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ด้วย พอมีสติเราจะเห็นความคิดเปรียบเทียบของตัวเอง แล้วก็มีช่องว่างให้เราเลือกที่จะไม่ตอบสนองไปตามนั้นได้
ลดความทุกข์จากการเปรียบเทียบได้
ใช่ครับ และสุดท้ายก็คือช่วยลดความเครียด โดยเฉพาะความเครียดทางการเงิน ทำให้เราตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์นำ
ฟังดูแล้วการฝึกใจนี่ก็เป็นรากฐานสำคัญของความสุขที่ไม่แพ้เรื่องเงินเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันต้องไปด้วยกัน
งั้นสรุปจากการดำดิ่งของเราในวันนี้ก็คือเงินเนี่ยสามารถซื้อความสุขได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการช่วยลดความทุกข์จากความขัดสน ความไม่มั่นคงต่างๆ
ครับ อันนี้ชัดเจน
แต่ถ้าเราจะใช้เงินเพื่อเพิ่มความสุขให้มากขึ้นไปอีกเนี่ย ประสิทธิภาพของมันจะขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้จ่ายมากกว่าแค่จำนวนเงินที่มีเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะเมื่อความต้องการพื้นฐานเราได้รับการตอบสนองแล้ว
อือหือ
และที่สำคัญคือต้องมีรากฐานการเงินที่มั่นคงเป็นพื้นฐานก่อน ทั้งเงินสำรอง ประกันและการจัดการหนี้ที่ดี
ครับ ลดทุกข์ก่อนเพิ่มสุข
และสุดท้ายอย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริงที่มันยั่งยืน มันก็ยังต้องการการฝึกฝนจากภายใน การฝึกใจให้สงบ ให้รู้ทันอารมณ์ตัวเองด้วย
ใช่ครับ เงินเป็นเครื่องมือที่มีพลังมากครับ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกอย่างจริง ๆ
ค่ะ งั้นก็มาถึงคำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับ Deep Dive ครั้งนี้ของเรานะคะ ถ้าความสุขจากการใช้จ่ายเงินของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับการเปรียบเทียบกับผู้อื่น มากเท่ากับการให้คุณค่ากับประสบการณ์ เวลาและความสัมพันธ์ อะไรคือการลงทุนที่เล็กที่สุดที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อปรับสมการความสุขในชีวิตของเราเองค่ะ